โอเคครับสวัสดีครับทุกคนทุกคน
ครับ สวัสดีทีครับสวัสดีครับ
เริ่มเลยนะต้องพร้อมแล้วบอกนะ
โอเคครับครับครับ
ได้เลยครับ
ต้องพร้อมยัง
ไปเลยนะคะ
โอเค
พูดถึงวันนี้หน่อยค่ะกับเซเว่นเป็นยังไงบ้าง
เปิดตัว D7 ค่ะวันนี้แฟนๆมารอเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่หลังๆในชีวิตแต่ว่าโอ้โหวันนี้แบบเดินมาปุ๊บเข้าไปข้างหลังขนลุกเลยอันนี้จริงๆเพราะว่าจริงๆหลังๆพอ <laughs> เนี่ยจะมีแบบกำลังใจตลอดตั้งแต่เข้ามาที่ห้างแล้วครับจนถึงแบบมาถึงหลัง backdrop รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมแบบแฟนๆน่ารักมาก แบบมาหาเราเยอะมากครับ
อย่างวันนี้เองแฟนๆก็เป็นระเบียบด้วยทีมงานเขาก็จัดให้เป็นระเบียบแบบงานวันนี้น่ารักมากเลยเราเป็นยังไงบ้างเห็น
ครับ
feedback นี้
เห็นในทวิตเตอร์
คือต้องบอกว่า หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเงี้ยจริง ๆ เราตาม feedback กันมาตลอดครับ แล้วก็เราเห็นความแบบว่า
อืม
ความเต็มที่ของแฟนๆเงี้ยแล้วแบบมันเกิดอุบัติเหตุคือเราก็แบบเป็นกังวลแทน แล้วพอมาครั้งเนี้ย
อืม
เราเห็นแฟนๆแบบว่าโหต่อแถวแล้วก็แบบว่ามารอกันอย่างแบบเต็มที่อย่างเงี้ยวันนี้รู้สึกแบบประทับใจแล้วก็ดีใจมาก แล้วทุกคนก็แบบได้มาเจอกันอย่างแบบ ปลอดภัยทุกคนอะไรเงี้ย
ค่ะถามนิดนึงค่ะทำไมถึงตอบรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้D7นะคะ
ก็แบบดีใจ คือต้องบอกว่าแบรนด์ D7 น่ะ คืออย่างเวลาเราขับรถไปที่ไหนเนี่ยเราจะเห็นป้ายเขาอยู่แล้วนั่นหมายความว่าคือด้วยความที่ทั้ง มายอาโป แล้วก็ทางทีม Be On Cloud เนี่ยเขาก็จะเห็นแบรนด์นี้บ่อยแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะเหมือนในแง่ของการทำการตลาดเขาว่าเหมือนอยากให้คนได้เข้าใจว่าคอมบูชาคืออะไร
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เลือก D7 ออกมา เพราะว่าอย่างโปเนี้ยโปเคยกินคอมบูชาเมื่อนานมาก แล้วก็ยังไม่ค่อย get แล้วพอได้ลอง D7 ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นรสชาติที่
กินง่าย
โปเชื่อว่ากินง่ายแล้วทุกคนเข้าถึงได้
ค่ะ
แล้วไอ้ที่บอกว่าพี่มายมีติดตู้เย็นนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ มีจริง
เนี่ยมีจริง
ค่ะ
จริง
ส่วนของผมเป็นเหมือนที่ผมบอกไปเป็น impression แรกผมเคยเห็นเขาก่อนที่จะแบบ
อืม
ที่ทีมจะถามละพอทีมถามแล้วบอกยี่ห้อมาเราก็แบบเฮ้ยยี่ห้อนี้เรากินแล้วเราชอบเรากินสีเขียวนะทีแรกแล้วก็แบบเฮ้ยเราไปหาสีฟ้ามากิน
อืม
อร่อยเหมือนกันก็เลยแบบเฮ้ยไม่ลังเลที่จะ
อืม
แล้วจริงๆเราชอบสีอะไรมากกว่ากันคะทั้งสองท่าน
แบบโอเค คือถ้ากินด้วยตาผมชอบสีเขียว
กินด้วยตา
กินด้วย
และอีก
กิน
ตา
คน
ไงวะ
เอ้า
แยกครบ
กินไงวะ
และอีกคนนึงอ่ะและอีกคนนึงอ่ะ
คือต้องบอกว่า impression แรกสำหรับผมกับ
อ๋อ
D7 คือผมเห็นกระป๋องเขียวผมเดินดูเข้าไปเลย
<laughs>
แล้วผมก็กดจากตู้แล้วก็แบบชิมแล้วเฮ้ยรสชาติดีมากเพราะว่าอย่างที่โปบอกว่าเป็นคัมบูชาที่ไม่ได้แบบ
เออ
กินแล้วรู้สึก
อืม
แสบจนเกินไปกินแล้วกินง่ายอะครับ
ได้ อืม
แล้วพอไปกินสีฟ้าสีฟ้ายิ่งรู้สึกกินง่ายกว่า
อืม
แล้วก็จะมีรสชาติที่ทำให้เรารู้สึก fresh กว่าสีฟ้าจะเปรี้ยวกว่า
แปลว่าเลือกไม่ได้เหรอคะเลือกไม่ได้
อืม
ใช้เรื่องไม่ได้ก็เอาไว้ทั้งตู้เย็นทั้งสองเลย
เออเอาทั้งสองเลย
เพราะว่าแล้วแต่อารมณ์
กับโบคะเออ
อ่า อย่างเช่นตอนเช้าเนี้ย เราสามารถแบบดื่มรสนมเปรี้ยวได้สีฟ้าเพราะเนื่องจากแบบเฮ้ยท้องกำลังว่างๆคืออย่างโปโปดื่มน้ำทุกเช้าอยู่แล้วไง
อืม อืม
แต่เลือกที่จะกินคาโมชะแทนมันก็แบบแบบ
อืม
บดบ่อยขับถ่ายง่ายเสร็จปั๊บอ่ะพอตอนบ่ายๆร้อนป่ะ เพิ่มความสดชื่นด้วยความแบบสีเขียวมันจะมีความซ่ากว่าสีฟ้านิดนึง
อืม
ก็คนละแบบครับ
ค่ะอย่างเห็นวันนี้จะเห็นว่าแบบแฟนคลับ
เห็นเราสับ
มารอกันเยอะมากฮอตแบบนี้จะมีการรวมพลหรือกิจกรรมอะไรกับแฟนอีกไหมแฟนคลับ
ครับ
มีแน่นอนครับ
อืม
อ่า
เพราะว่าพี่ไมค์ ชอบมากเพราะอยากเจอแฟนๆ
ใช่ใช่ผมชอบงานอีเวนต์มากๆ
บ่อยๆ อืม
ค่ะ
จริงๆแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะแบบ ดวงไม่ค่อยดี
<laughs>
อาจจะเลยไม่ได้มาสองสามงานหรืองานใหญ่ๆที่แบบได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ป้าๆน้าๆอาทุกคนเลย อยากมาอีก
อ่า
อืม
ตอนนี้ทั้งคู่ขึ้นแท่นแบบว่าออกงานไหนก็ทะลุมิเตอร์แบบล้านตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงบ้าง
รู้สึกไงบ้าง
ไม่ว่างานไหน
ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ดีใจครับ
จริงๆดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆอย่างที่บอกไม่ใช่แค่
ดีใจมากๆอืม
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทยแต่ต่างชาติด้วยหลายๆชาติหลายๆเมืองหลายๆประเทศเลยครับต้องขอบคุณมากๆ
อืม ใช่ คือจริงๆแล้ว ในตอนแรกๆอ่ะพวกเราคิดว่าเฮ้ย มัน แค่ขึ้นอันดับหนึ่งอ่ะ มันดูไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่พอมาเช็คค่า stat จริงๆอ่ะแล้วแบบว่าแฟนๆหรือทางทีมเขาให้ดูเบื้องหลังอ่ะว่าแบบ เราขึ้นชาร์ตของหลายประเทศมากแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย แบบดีใจมากๆที่แฟนๆทั่วโลกให้การตอบรับอย่างดีงั้นเนี้ยเราอยากขอบคุณแฟนๆด้วยการที่ไป World Tour ไปส่งความสุขให้กับแฟนๆคือ KinnPorsche The Series 2022
ครับ
ของ Be On Cloud ครับ
อืม
ก็จะต้องได้ไปแล้วใกล้แล้วจะได้
ใกล้แล้วทุกวันนี้ก็นับถอยหลังก็ซ้อมๆไปแล้วก็นับวันถอยหลังเฮ้ยได้หรือยังนะเขาก็มีการซ้อมกันอย่างเต็มทีมซ้อมกันทุกวันเลยครับ
ใช่ครับ
ถอยหลังตอนนี้กับประเทศนี้มีประเทศอะไรบ้างนะ
เรียกว่าเราไปตามเมืองต่างๆดีกว่า
อ่ะ
เราก็จะเริ่มที่สิงคโปร์
โป
แล้วก็เดี๋ยวไป โซล
อืม
ไป นั่นแหละครับ
ระยะเวลา
หลาย
ตื่นเต้น
เรียกว่าหลาย
เรียกว่าหลายเพราะว่าตอนนี้คือต้องขอแบบ leak ออกมานิดหน่อยว่าเรายังมีดีลไปอีกแบบ หลายๆภูมิภาคหลายๆเมือง
หลายเมือง ใช่ครับ
อย่างนี้คือเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยสักพักนึงเลยอยู่เดือนหน้าใช่ไหม
ก็ไปบินไปบินมาครับบินไป
บินไปบินกลับ
ไปยังมาอยู่
บินมาใช่ครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะด้วยความที่ไปหลายประเทศอะไรเงี้ยค่ะมันต้องเตรียมตัวอะไรเยอะไหมเอ่ย
โอ้ก็ต้องเตรียมตัววีซ่านี่แหละครับเยอะ
เยอะมากครับ ใช่เตรียมวีซ่า
แล้วก็ต้องขอบคุณทีมด้วยต้องขอบคุณทีมที่แบบช่วยอำนวยความสะดวกให้การทำวีซ่าการ operate พวกนี้ง่ายขึ้น
ใช่ ทางทีมก็จะทักมาฮะเช้าๆกรอกเอกสารนี้ด้วยนะลูกเอกสารนี้แล้วเราเฮ้ยเพิ่งเขียนไปไม่หรอนั่นหมายความว่าคือแบบทุกๆคือมั่นใจเลยว่าที่ที่เราจะไปอย่างเงี้ยเราดูแลความปลอดภัยในทุกๆด้านได้อย่างพร้อมมากๆแล้วก็เชื่อว่าเราจะได้เจอแฟนๆกันอย่างแบบ
ครับ
อย่างเต็มที่มากๆเพราะพวกเราแบบทางทีมดูแลอย่างดีครับ
อืม อืม
แล้วอย่างโชว์แต่ละอันล่ะคะเราแบบต้องมันแตกต่างกันไหมแต่ละเมืองแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างแต่ขอไม่บอกว่าคืออะไร
เออ เออ
สามารถตามดูได้ใน Twitter หรือไม่ก็จองตั๋วแล้วบินตามไปนะจ๊ะ
อ๋อมีจริงๆนะมีแฟนๆแบบบางคนที่จะตามไปจริงๆ
จริงๆ ใช่ ได้ยินข่าวว่าหลายๆคนอาจจะบินไปทั้งใกล้และไกล
เออ
ครับ
บางคนไปสิงคโปร์บางคนไปฟิลิปปินส์ที่ผมได้ยินมานะ
เออ
อืม
บางคนไปโซลบางคนไปที่เมืองไทเปบางคนคือไปทุกที่อ่ะ
อืม อืม
ก็แบบดีใจมากเพราะว่าจะได้เจอกันบ่อยๆและที่สำคัญจะได้แบบไปส่งความสุขซึ่งกันและกันคืองานอีเวนต์เนี่ย
อืม ใช่
สิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับผมคือการได้ give and take ความสุขซึ่งกันและกันมันคือสิ่งที่เป็นความสุขอะครับ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้แบบว่าเหมือนเลื่อนที่เวียดนามไปค่ะแฟนๆก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรแฟนๆนะเพราะว่ามันถูกเลื่อนไปที่เวียดนาม
ครับ
ก็บอกว่าขอให้ตามติดอย่างใกล้ชิด
ก็เลื่อนมาเออ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้ว มันมีเรื่อง มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกมากมายที่อยากให้ติดตามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรแล้วก็ การจัดการของเราจะเป็นไงแต่ ขอให้ติดตามมันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเราอาจจะได้เจอกันอย่างแน่นอนครับ
ก็คืออย่าเพิ่งถอดใจเนาะเราได้ไปแน่นอนแต่แค่ยังจะเป็นเมื่อไหร่ไม่รู้เลย
อืม
คือ
ใช่
หัวใจอะไปแล้ว
อ่ะไปละ
ใช่
คราวนี้ความเหมาะสมเรื่องการ operate ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูความเหมาะสมเพราะว่า
อืม
สมมุติเราไปโชว์สักทีหนึ่งเราไปแบบ give and take ความสุขกันทุกอย่างก็ควรจะพร้อม
อืมใช่
ถ้า ยังไม่พร้อมเราไปตอนพร้อมมันเหมือนความรักอะถ้ายังไม่พร้อมแล้วเราไปชิงสุกก่อนห่ามบางทีมันอาจจะ
อืม
แหมตอนพร้อมอาจจะ
อืม
perfect กว่าเพราะเราคงไม่ได้บินไปบ่อยๆถูกไหมครับถ้าทำทั้งทีอยากให้มันดี
ใช่ ใช่ ใช่แต่ต้องบอกว่าทางทีม Be On Cloud และพวกเราอ่ะ
อ่า
พร้อมเต็มที่ 100%
อืม
แต่มันจะมีในแง่ของแบบว่าแบบ technical terms อะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
ครับ
ก็คือรอให้ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ครับ
ใช่ครับผมจะได้แบบ
ครับ
สนุกไปเต็มที่พร้อมกันครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
อย่าง อย่างนี้จะห่างหายจากแฟนๆไทยไหมคะช่วงที่แบบไปกันยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมีแฟนๆไทยก็ตามเราไปที่นั่นนะ
อ่ะแล้วแฟนๆที่นี่ล่ะโบ
แฟนๆที่นี่ก็ต้องรอดูว่าจะมีกิจกรรมใดๆแต่ต้องบอกว่าพอมี
ครับ
World Tour แล้วพวกเรายังไม่ทิ้งแฟนๆไทยฮะ
อืม
เรายังมีหนังไทยที่พวกเราซุ่มซ้อมกันอย่างเต็มที่เดี๋ยวเราจะ
ครับ
launch ออกมาให้กับ คนไทยได้ดูแล้วก็ให้ทั่วโลกได้ดูเราจะไปแบบหลายๆที่พร้อมๆกัน
อ่ะ เข้าแล้วมานิดนึงละกันถึงไหนแล้วเอ่ย
ครับ
เริ่มเวิร์กช็อปกันหรือยัง
ไหนแล้วคะ
เริ่มเวิร์กช็อปกันเริ่มแล้วครับเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วแต่ถามว่าไปถึงไหนก็
ใช่ เริ่มแล้ว
คือมันมีการ จัดสรรปันส่วนให้วัตถุดิบทุกอย่างเหมือนผมบอกรอบก่อนคือเลือกอะไรที่ดีที่สุดมารวมถึงบทด้วย
อืม
คือมันก็เลยแบบอาจจะมีความล่าช้าเล็กน้อยแต่เป็นความล่าช้าที่ทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุดดีที่สุดครับ
เป็นเพราะเราตั้งใจทำแบบหลายๆอย่างพร้อมๆกันหรือเปล่าคะตรงนี้มันเลยแบบ
ครับ
อ๋อไม่เกี่ยวครับอันความล่าช้าในช่วงแรกมันเป็นเรื่องของการแบบ
อืม
เลือกวัตถุดิบเลือกคนเลือกบทที่เหมาะสม
ใช่ อืม
ให้ไม่อยากให้มันเกิดแบบเฮ้ยมันอย่างนี้มันไม่สนุกว่ะอย่างนี้มันแบบอย่างนี้น่าจะดีกว่าทีหลังไม่รีบจนเกินไป
ใช่ คือ คือเราเลือกคนจากหลายๆที่มาอย่างเช่นแบบคนเขียนบทคือแต่ต้องบอกว่าทุกคนทั้งหมดเนี่ยคือเป็นคนที่ร่วมงานกับ
อืม
แบบกับคนทั่วโลกมาแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วเราแบบว่า เหมือนขอ leak นิดนึงว่าแบบหลาย ๆ คนก็ทำงานกับพวกหนังรางวัลมาก่อน พวกเราก็ดึงพวกเขามาร่วมงานกันนี่ก็อย่างที่พี่มายบอกว่ามันจะได้ซอสจากหลาย ๆ ที่ แล้วพอทุกคนคือเหมือนคนเก่งมารวมกันอ่ะ มันจะมีความแบบทุกคนเก่งหมดเลยอ่ะงั้นมันก็ค่อยๆดึงข้อดีของแต่ละคนน่ะออกมา แล้วพอมารวมกันเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ ทั้งโปพี่มายแล้วก็ Be On Cloud ภูมิใจเลยแหละ
อืม
อย่างนี้เหมือนเราแบบว่าเปิดใหญ่แล้วมันต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกโปรเจกต์ไหมคะ
ไม่แน่ใจครับ แต่ที่รู้มาก็ใหญ่มากๆ
เสียงทุกขิงนะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ขิงคนอื่นนะ พอพูดไปก็นึกถึงตัวเองว่า เอ๊ะนอนตอนไหนนะ
ใหญ่ด้วยแหละแต่ว่า
แสดงว่าตอนนี้ยังมีเวลาพักผ่อนอยู่ใช่ไหม
อ๋อมีเวลาพักผ่อนอยู่ค่ายังใจดี
มีบ้าง
ค่ายังใจดี
คะแนนโอเคไหมคะ
แต่
ครบถ้วนไหมคะ อย่างเมื่อกี้บอกว่าซ้อมกันหนักมาก เมื่อกี้บอกมือลงมือด้านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อใช่คือแบบผมเป็นตะโพนก็ต้องมีการซ้อม skill ส่วนโปเป็นนายรำเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ผมก็มือหักมาแล้วครับ แต่ว่าเต็มที่เต็มที่
ไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ยมันก็จะแบบ <laughs> มันก็เจ็บพอสมควรจริงๆศิลปะไทยเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากนี่หว่าดนตรีไทยแต่จริงๆยากเพราะมีความซับซ้อนของแต่ละศิลปะมีเสน่ห์ ดนตรีไทยพอผมได้เข้าไปลึกเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆดนตรีไทยมีเสน่ห์มากกว่าที่เราคิด เยอะเลยครับ
ตรงนี้เราแบบว่าเราคาดหวังไหมว่าจะแบบเหมือนนำออกวัฒนธรรมหรืออะไรเพราะว่าแฟนต่างชาติเราเยอะมากเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหรือเปล่าคะ
กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ก็คาดหวังจริงๆส่วนตัวเองผมคาดหวังแล้วก็ทีมก็คาดหวัง
คาดหวังมากครับ
ครับ
เพราะอยากจะให้คืออย่างใน KinnPorsche The Series เนี้ยที่พวกเราเล่นน่ะ
อือฮึ
อย่างวัดอรุณหรือว่าวัดต่างๆ
วัดอรุณ
หรือที่ต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันสวยงามอ่ะแล้วเฮ้ยมันมีความเป็นไทยอยู่อ่ะ
อืม
พอเรื่องมันฉายออกไปอ่ะไม่ใช่แค่คนไทยนะ คนทั่วโลกก็ให้การตอบรับอย่างดีเยี่ยมว่าแบบ ว่ามันสวยจริงๆ แล้วทุกครั้งที่เราไปเราก็ยังรู้สึกว่ามันสวยอ่ะก็เลยคิดว่า เรามีอีกสิ่งหนึ่ง
อืม
คือดนตรีศิลปะไทย เรารู้สึกว่ามันงดงาม เราเลยอยากส่งต่อไปด้วยครับ
อย่างเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมแบบว่ามีแฟนๆเขาเรียกตามรอยใช่ไหมคะอันนี้คาดหวังว่าจะมีคนมาแบบว่าเล่นดนตรีเรียนดนตรีตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีนะครับถ้ามีเวลาแล้วก็แบบมาลองดูไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ถ้าชอบก็ไปต่อผมว่าจริงๆไม่ว่าดนตรีไทยสากล
อืม
หรือการรำการเต้นทุกอย่างอะอย่างน้อยอะช่วยให้เราแบบมีอิ่มเอมอิ่มเอมและมีความสุขมีจินตนาการกับเรื่อง นั้นๆที่ทำมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเราจะต้องเตรียม World Tour แล้ว
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปอะไรเงี้ยเราจะมีได้เจอแฟนๆกันอีกมากน้อยแค่ไหนคะเนี่ย
อืม
ขอเจอแค่ในโซเชียลกันแล้วกัน
อืม
แล้วให้กำลังใจกันไปมา เพราะว่าสมมติว่าแบบวันนี้เราซ้อมกันมาหนักมาก แล้วก็แบบว่า
อืม
Good night อย่างผมก็แบบว่าส่งความรู้สึกดีๆไป ทุกคนก็ส่งกลับมารู้สึกว่าอันนั้นเป็นพลังให้พวกเราเต็มที่แล้วแหละก็รอติดตามครับว่า
อืม
World Tour จะเป็นยังไงและโปรเจกต์ต่อๆไปจะเป็นไงฝากติดตามด้วยครับ
อือฮึ
อาโปอย่างเราไปออกรายการมาเนาะที่บอกว่ามีกลุ่มบางกลุ่มอะไรเนี้ยขับรถตามเราอ่ะส่วน
ครับ
ครับ
ตัวตอนนั้นอ่ะอันนี้เรา มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้ มันเกิดขึ้นอีก เพราะว่า
อือฮึ
มันอันตรายมากๆ เพราะตอนนั้นก็อยู่กับพี่มายแล้วเราสองคนก็เห็นตรงกันว่า มัน แบบว่าขอเวลาสักแป๊บหนึ่งที่ให้พวกเราแบบว่ากลับไปใช้ชีวิตไปเติมพลังความสุขมาก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาเนี่ยอย่างมางานเนี้ยเราก็มาส่งให้กับแฟนๆอย่างเต็มที่แน่นอนแบบอย่าตามกันเลยนะจ๊ะ
คือเหมือนจริงๆแล้วคือเข้าใจพี่ๆเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็แต่เราเองก็ เขาเรียกว่าอยากจะโฟกัสงานออกมาให้ดีที่สุดบางที space บาง space มันก็ทำให้เราสามารถมีพื้นที่ในการจินตนาการหรือทำอะไรที่แบบ ให้ตรงนั้นออกมาได้เต็มที่ครับครับ
ก็คือมาเจอกันที่งานอีเวนต์ดีกว่าเนาะ
มาเจอกันที่งานอีเวนต์ดีกว่าครับ อย่างเช่นวันนี้
เยอะเลย
D7 D7 D7
ขอบคุณมากๆครับเต็ม
ชามาคอมบูชา
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเค ขอ insert นิดนึงค่ะ
insert